เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยพร้อมอยู่ได้เลย ติดถนนสองด้านเลยนะครับถนนสองด้านไม่แออัดไม่อึดอัดแน่นอน มีระเบียงให้ด้วยครับไปนั่งเล่นรับลมชมวิวมีพื้นที่เหลือรอบบ้านปลูกต้นไม้จัดสวนหย่อมทำสนามหญ้าได้สบายเลยทีเดียวครับโรงจอดรถก็ต่อเติมให้แล้วครับ เดินทางสะดวกสบายแน่นอน พื้นที่เจ็ดสิบสองตารางวากว้างขวางมาก ฟรีดาวน์ด้วยครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำครับราคาแค่หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นครับบ้านเดี่ยวสองชั้นหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทเจ็ดสิบสองตารางวาเลยนะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวจอดรถได้สี่คันครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่จังหวัดลำปางครับใกล้ห้างบิ๊กซีแมคโครโลตัส ใกล้สนามบินประมาณหกกิโลกว่าๆเท่านั้นเอง ใกล้สถานีตำรวจประมาณแค่สี่กิโล หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบๆนะครับสามารถปัดกวาดเข้าอยู่ได้เลยสวยสะอาด เดินทางสะดวกอีกด้วยครับราคาก็ไม่แพง สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ